สวัสดีครับผมช่างอึ่งครับผม มื้อนี้ก็มาโปรโมทชิ้นงานครับผม เป็นกระเป๋าใส่ไก่ต่อครับผม เป็นงานช่างอึ่งเองครับผม สนใจสั่งได้ครับผม เป็นสีเขียวหัวเป็ดครับผม ปรับโฉมใหม่ครับผม จะสั้นกว่าเดิมครับผม จะเล็กลงมันนิดนึงครับผม ซิปเปิดข้างครับผม ซิปเปิดข้าง ใบนี้พิเศษนะครับผม ข้างในเป็นซับในลายไทยอย่างดีครับผม เป็นงานลูกค้าสั่งครับผม สายสามารถปรับได้ครับผม มีหูหิ้วครับ ใช้งานสะดวกสบายครับผม ด้านมีรูระบายครับผม รูระบายให้ห้ารูครับ ช่องเสียบหลักให้สองช่องครับผม ด้านหน้าจะมีกระเป๋าสองช่องครับ ไว้จะใส่สัมภาระเฮาครับผม สองน้อยสองใหญ่ครับผม ฝาปิดเปิดให้ครับผม เปิดได้ครับผม เป็นซิปเปิดข้างครับผม พับลงให้สั้นกว่าเก่าครับผม สั้นให้กระทัดรัดกว่าเดิมจักหน่อยครับผม รุ่นเก่าจะเป็น มันจะยาวนะครับผม จะยาวกว่านี้จักเป็นนิ้วกว่าครับผม ตัดลงประมาณนิ้วครึ่งครับผม ตัดลงให้มันสั้นกว่าเดิมครับผม ดูกระทัดรัดดูสวยงามครับผม ให้มันรัดทรงไก่กว่าเดิมครับผม สนใจติดต่อช่างอึ่งได้ครับผม 061 ครับผม 259 0301 โทรมาเลยครับผม เบอร์นี้หรือเพิ่มแอดไลน์มาได้ครับผม สนใจสั่งตัดได้ครับผม มีซิปเปิดข้างและซิปเปิดบนครับผม ฝากผลงานนำด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นำด้วยนะครับผม ช่างอึ่งครับผม ฝากกดกระดิ่งกดติดตามนำด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ